ครับ อันนี้ก็เป็นบันทึกการเทรดนะครับ ก็กราฟทองคำวันนี้ก็ไม่ค่อยมีอะไรมากนะครับ เขาก็ ลงมานะครับ เมื่อเช้านี้ก็เห็นราคามาตรงโซนนี้ก็เลย sell ลงไปนะครับ เพราะว่าเทรนก็ยังเป็นขาลงอยู่ นะครับ อาจจะลบไปนิดนึงนะครับ เพราะว่ายังไม่ได้ลบอะไรออกเลย นะครับ แล้วก็ ตรงจุดนี้ก็จะมีแนวต้านใช่ไหมครับ ตรงแนวต้าน เขามีการลงมาตรงโซนนี้มาทำแนวรับ แล้วก็ตรงกับจุดนี้ที่เป็นแนวรับเดิมนะครับ พอเขาขึ้นมาตรงโซนนี้เนี่ยผมก็เห็นว่า จากที่เขาลงมาตรงนี้เขายังไม่มีการพักตัวเลย เขาเป็นเทรนลงมานะครับ แล้วตรงนี้เนี่ย ชุดที่วัดเราวัดกันไว้นะครับ ตั้งแต่ หลายวันก่อนนะครับ ก็ยังมาลงไม่ถึงเป้านี้นะครับ แต่ก็ยังไม่รู้ว่าจะลงถึงไหมนะครับ ก็ ตรงนี้ก็ sell มา ตรงนี้ก็ sell เพิ่มนะครับ แต่ดูเหมือนว่ากราฟชุดนี้เป็นกราฟชุด sideway ใช่ไหมเราก็ใช้ระบบ sideway ง่ายๆ แต่คิดว่าน่าจะเด้งกลับขึ้นไป ผมว่าปิดไม้นี้ก่อนดีกว่า แล้วก็มีเข้า GA ไปนะครับ มีเข้า GA ไป เพราะว่า เขาทำโครงสร้างฝั่ง sell อยู่นะครับ ก็คือยังไม่ได้ทำลายโครงสร้างตัวเองได้นะครับ แล้วก็เราปิดไปก็จะมีปะปลายครับ UJ UCAD อะไรประมาณนี้ ก็เก็บ scalping ลายทางไปก็จะมีผิด GU มาตอนที่เขาดันขึ้นไปนะครับ แล้วก็ คัดมือไปนะครับ ก็จะมี SLUJ ไปนะครับ scalping ทองเก็บมาเรื่อยๆนะครับ อย่าง2ไม้นี้เนี่ยเป็นไม้ที่ เข้าไปแล้ว รู้สึกว่าไม่มั่นใจก็เลยรีบออกก่อนนะครับ แต่เขาก็ลงมาอยู่ดี นะครับ ก็เดี๋ยวไปดูทองกันต่อนะครับ ทรงนี้เนี่ยเขาน่าจะทำ ชุดนี้นะครับได้นะครับ ตรงนี้นะครับ อันนี้เขาได้เบรกมาแล้วนะครับ เขาเบรกมาแล้ว แต่ยังไม่ลบออกเพราะว่า คิดว่าอาจจะมีการขึ้นมาชนตรงนี้อีกครั้งหรือเปล่า อันนี้ต้องรอกราฟเฉลยอย่างเดียวนะครับ ถ้าเขาหลุดตรงนี้มาได้เนี่ย ถ้าชนตรงนี้แล้วมีการเด้งกลับมายืนตรงนี้ได้ผมก็จะบายขึ้นไป นะครับ ก็หวังว่าเพื่อนๆจะ ได้ประโยชน์จากการ ดูคลิปนี้นะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ สวัสดีครับ ก็ตอนนี้นะครับผมได้เปิดไม้บายเข้าไปนะครับ ตามโซนนะครับ แล้วก็ มีติดอยู่นะครับ แล้วก็มีไม้เซลล์อยู่ด้านบนนะครับ มีไม้บายอยู่ เพิ่มขึ้นมานะครับ ส่วนออสเราก็ ลงมาครับ แต่ว่า เด้งกลับขึ้นไปนะครับ เดี๋ยวผมจะปิดออกไม้หนึ่งก่อน ครับ เบรกมาแล้วนะครับ อยู่ที่รับ เด้งขึ้นไป น่าสน เดี๋ยวรอปิดแท่งในตอน5 ทุ่มดีกว่านะครับ ตรงนี้ H1 H1 เด้งโซน โซนอะไรไม่รู้ <laughs> ตีไป อ๋อโห แคทไม่ยอมเลย E cat ชิปฟัง แคท ใกล้ละ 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 6588 โอเค โอ้โห G cat ใกล้ละ NJ ไซเวย์อยู่ ครับ ตอนนี้เราก็สวน ไม้บายกลับขึ้นมาใช่ไหมครับ ผมก็จะปิดเก็บเป็นกำไรแบบ scalping ไปก่อนนะครับ ไม้หนึ่ง นะครับ ส่วนไม้นี้ไม้ล่างนะครับ ก็จะ เอาเป็น SL หน้าไม้ไปนะครับ 5858699 ถ้าโดนก็ ไม่เป็นไร ไม่ worry นะครับ แต่ถ้าไม่โดนเราจะได้กรอบไม้ sell อยู่ด้านบน แล้วก็ไม้ buy อยู่ด้านล่างนะครับ เอาไว้เล่น นะครับ เผื่อที่กราฟจะเบรกไปที่ทิศทางไหน เราก็จะได้ run ได้ถูกทางประมาณนี้นะครับ